สิกันเนาะแต่ประทับใจในที่ขาดถูกโตเลยเพราะว่าใส่ก็ถูกโตแต่ว่ามือนีจะมาแซ่เกี่กยวกับพวกน้ำหวานหรือว่าคลิกเนาะตัวน,นี้ข้ขาพเจ้าเป็นคนขายอาหารเสริมแต่ว่าเราเคยกินเป็นปีไงเนาะแต่ว่าเปปวดกรยาดันสองมันที่สี่เดือนก่อนันที่สี่เดือนก่อนิ่งแบาเป็นยังก่อนเบ้าหรือยังมรู้นะเข้ามาหม้อขนาดไปผ่า พระเจ้าก็ตกใจเนาะเอ้ามะเกิดกับเพาะรู้กระใจนะตกใจเลยแต่ตอนไปปวดก็เลยคือว่าแต่ว่าจะขอาะเนี่ยกินอาหารเสริมเนี่บผมเป็นมีดางคืออยากินอะไรกกินไปอยากินอะไรก็ยาแต่ว่าชิ้นข้าวตัอื่นเนี่ยใส้ร่อไปเช่นคือของใส้ก็เลยไปไปหาหมอเพื่อตรวจัวเองพื่อเป็นเนื้องอกในคนลูกนัดผ่าวันที่วันที่สี่นัดผ่าไปปวดไปนัดผ่าวันที่สี่เนาะพอไปมาค่ะพระเจ้ากรตัดสินใจกินน้ำหวานกับคิด กให้โกเนาะแต่แบบหน้าบานนี่ค่ะพระเจ้ากินนักเลยบอกว่าสามสามมื่นต่อขวดเพราะว่าเราอยากพาเนาะพอพามาห้าก็พูดบอว่าชีแข็งแห่เลยบอกพระเจ้าก็กินกินสามมื่นต่อขวดพอวันที่เพิ่นนัดไปเมื่อกี้นี่มันหน่อยลงมันหน่อยลงเพิ่นก็บอกว่าหน่อยลงไรเจ้าเพิ่นบอกว่าเรื่อนการผ่าแต่ว่าติดตามไป้บางอีกเพิ่นบอกพระเจ้าก็ดีใจเนาะก็ กับแ่วาสุขภาพขอพคนเฮานะอย่าให้ป้องกันไว้ก่อนก่อนจะเกิดพอทว้ามาเกิดกับกับตัวเองแล้วนะกับผู้หัว่ีโสดีหรือบล่เนาะและ้วคนกับเป็นระยะขานสุดท้ายแล้วจะหูโตแต่ก็ยังให้กินป้องกันไว้แต่พอขอบใจเนาะ